สัตว์เลี้ยงช้างตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรโกงนะครับย้ำว่าโคตรโกงนะครับ เพราะแบบมันสามารถเพิ่มน้ำหนักสัตว์เลี้ยงจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ จาก สามสิบ เป็น สี่สิบ กิโลได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ เห็นไหมคุณดูเห็นไหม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 โคตรเท่อะแต่มันท่าเดินมันแปลกๆหน่อยนะ แต่ก็โกงมากนะครับ บอกได้คำเดียวเลยโกงมากสำหรับช้างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับว่าแบบไหนนะครับ น้ำหนักของพี่ตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่จุดห้าสาม กิโลนะครับ ย้ำว่าน้ำหนักน้อยมากๆนะครับ แนะนำให้น้องหาตัวที่มันกระจิ้วริ้วก่อนนะครับ เพราะแบบมันจะมีผลในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมน้ำหนักของกิโลนี่ได้เกิดตรงนี้นะครับ สามจุดหนึ่งเจ็ด ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็คือของพี่ก็จะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าสาม นะครับ ในการ cooldown แต่ละรอบนะครับ แล้วก็ใช้น้ำหนักสัตว์เลี้ยงที่เราจะเล่นจะไอ random อะนะครับ จะใช้ skill ด้วยก็คือน้ำหนัก สี่สิบ อาทิเช่นพี่เอ่อดีโลพวกนี้นะครับดีโลดีโลหาดีโลมาตัวนึงดีโลนี้พี่ก็ได้ cooldown ไปแล้วนะครับ นี่ได้รีไปแล้วดีโลของพี่ก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดกิโลใช่ไหม แต่ถ้าตันตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดกิโล ไม่งงใช่ไหมครับ ตัวนี้จะอยู่ที่น้ำหนัก ยี่สิบเจ็ดกิโล ไอตัวนี้มันน้ำหนัก ยี่สิบเจ็ดกิโล แต่ไอตัวช้างนี่นะครับ มันใช้น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสองสอง กิโลนะครับ ตอนนั้นมันยังเป็น baby อยู่นะครับ มันยังไม่ติด nightmare มันจะใช้สัตว์เลี้ยงที่น้ำหนักแรกเกิดไม่เกิน ยี่สิบสอง ไอ้ สองจุดสองสอง กิโลนะครับ แต่คือพอมันติด nightmare มันใช้น้ำหนักแรกเกิดที่ต่ำกว่า สามจุดหนึ่งเจ็ด อ่ะ ก็คือเอาง่ายๆ น้องๆคนไหนที่มีสัตว์นะครับแรกเกิดไม่เกิน สามจุดหนึ่งเจ็ด อ่ะ คือมันจะรีหมดเลย ไม่งงใช่ไหมครับ ก็คือถ้าตัวนี้น้ำหนักแรกเกิด สี่กิโล ไอ้ช้างอ่ะจะไม่ไม่รี skill ไม่รีเลเวลเพื่อจะเพิ่มน้ำหนักให้นะครับ แต่มันจะรีในส่วนของดีโลตัวนี้ น้ำหนักดีโลตัวนี้ของพี่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับ มันจะรีจนกว่าน้ำหนักดีโลของพี่อ่ะเป็น สามสิบเอ็ด สามสิบจุดหนึ่งเจ็ด กิโลอ่ะ ตอนนี้ก็คือดีโลของพี่น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม แล้วก็มันจะรีจนกว่าดีโลของพี่อ่ะจะเป็นแรกเกิด สามจุดหนึ่งเจ็ด อ่ะ มันโหดนะ มันโกงนะ ย้ำว่ามันโกงมากครับ แนะนำให้น้องๆหาช้างที่ไม่ต้องติด skill หรือว่าไม่ต้องติดสถานะอะไรก็ได้นะครับ แต่มันข้อเสียของมันคือมันจะช้าในส่วนของ cooldown นี้หน่อยนะ cooldown ตรงนี้นะครับ ไอ้ที่พี่ได้เกิดเมื่อกี้มันจะ cooldown อยู่ที่ประมาณ เออมันจะใช้ตัวนี้อยู่ที่ สองจุดสองจุดสอง สองจุดสอง กิโล เออ ก็คือน้องๆไม่ต้องรีบทำ ตอนนี้พี่ทำไปแล้วมันข้อเสียมากเลยนะครับ เพราะแบบมันรีในส่วนของเฟรนช์ฟรายพี่ด้วย นี่เห็นไหม รีหมดเลย คือไม่รู้ไงตอนแรกอะปล่อยไปลงสวนปุ๊บ รีหมดเลย แล้วคือพอมันรีแล้วรู้ไหมทำไมคนดู นี่ มันนานในการเวลต่อจาก cooldown ยี่สิบ กว่ากิโลเอ้ยจาก cooldown ยี่สิบ กว่านาทีตอนนี้เป็น สี่สิบ นาที แล้วก็มันนานในการ cooldown อีกอ่ะ มันยืดเวลาในการ cooldown อีกอ่ะ แนะนำให้น้องๆปั๊มทีละตัวนะครับ มันจะยากอยู่นะสำหรับตัวนี้นะ มันยากอยู่ แต่คือมันคุ้มมากในการรอคอยนะครับ ตอนนี้พี่ ยี่สิบเจ็ด กิโล มันจะเพิ่มทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโล อย่างนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลนะ สมมุติว่าตอนนี้พี่มีน้ำหนักอยู่ที่ แปด จุด นี่สมมติว่าเป็นไม่ร้อยนะครับ มัน มันจาก แปดจุดสองแปด กิโลนะครับ พอมันรีรอบนึงอ่ะ มันก็จะเพิ่มจาก แปด สองแปด เป็น แปด สามแปด มันก็จะเพิ่มแบบนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง สามสิบ กิโลอ่ะ ก็คือทุกๆ สิบ ครั้งมันจะเพิ่มให้ หนึ่ง กิโล งงไหมคนดู ตอนนี้พี่ยี่สิบเจ็ดก็พี่ต้องเพิ่มอีกประมาณรีประมาณ สามสิบ ครั้งอ่ะ ก็คือพี่ต้องฟาร์มเวลดีโลตัวนี้ เวลสี่สิบ สี่สิบ ครั้ง เอ้ย สามสิบ ครั้งดิ ก็คือเวลสี่สิบ เวลสี่สิบรี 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 แบบนั้น สามสิบ ครั้งจนกว่าดีโลของพี่จะเป็นน้ำหนัก สามสิบ กิโล ไม่ใช่ สามสิบ กิโลดิ มันเท่าไหร่วะ สามจุดหนึ่งเจ็ด อ่ะ เออ แต่ถ้าน้องๆมีในส่วนของตัวนี้ช้างนี้นะครับ ช้างเรนโบว์นี่ น้องๆสามารถทำน้ำหนักให้กับดีโลนะ ไปอีกประมาณ สี่สิบ โลได้เลยอ่ะ จากน้ำหนัก ยี่สิบเจ็ด หรือว่า ยี่สิบ กิโล น้องๆสามารถทำได้จนถึงน้ำหนัก สี่สิบ กิโลอ่ะ แต่คือมันนานไงคนดู ถ้าน้องมีดีโลเวล เอ้ย น้ำหนัก ยี่สิบ กิโลใช่ไหม น้องๆกว่าจะเวล สามสิบ สี่สิบ อ่ะ น้องๆต้องรีประมาณกี่ครั้งอ่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เป็นร้อยครั้งอ่ะบางทีอ่ะ แต่ถ้าน้องมีดีโล ยี่สิบเจ็ด กิโลไป สามสิบ มันประมาณ สามสิบ ครั้ง ดีโลเพิ่มที่ ศูนย์จุดหนึ่ง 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 นาน แล้วคือมันนานมาก ย้ำว่ามันนานมาก แต่มันคุ้มมากด้วยนะครับ ตอนนี้ดีโลของพี่อ่ะมัน cooldown อยู่ที่ประมาณสัก ห้า นาทีนะครับ แต่ถ้าพร้อมหนัก สามสิบ กิโลอ่ะ อย่างน้อยๆมันก็ cooldown ไปอีกลดไปอีกประมาณประมาณสัก สาม หรือว่า สอง นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ย้ำว่ามันนานแต่ก็คุ้มนะครับในการรี ไม่ใช่รีแหละเนาะ มันเพิ่มอ่ะ เพิ่มน้ำหนักทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง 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 แต่คือข้อเสียของมันคือ มันลบในส่วนของเลเวลนี่แหละจากร้อยลงมาถึงศูนย์อ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบนานมากนะครับ ย้ำว่านานมาก แต่แนะนำให้มีติดตัวไว้สักหนึ่งตัวนะครับ มันเอ่อเหมือนกับไอตัวม้าเลยนะครับ พี่สะตอนนี้ม้าของพี่มันอยู่ที่ประมาณกี่กิโล ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ ตอนนี้ถ้าพี่ปล่อยไปนะ มันสามารถรีม้าของพี่เป็นเวลหนึ่ง แล้วก็มันจะบวกจาก สองเจ็ดจุดสองสี่ เป็น สองเจ็ดจุดสามสี่ ประมาณนั้นได้เลยนะครับ แต่คือไม่แนะนำให้น้องๆทำหลายตัวนะ เพราะแบบเดี๋ยวมันจะเสียในการฟาร์มนะครับ มามันนานไง อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ น้องๆก็ส่งได้เรื่อยๆนะครับ เก็บพืชเดี๋ยวพาพี่พามาดูในส่วนของพืชของพี่แล้วกัน เก็บไว้ก่อน พืชของพี่ตอนนี้ก็มีเอ่อนี่เห็นไหม มีปลูกแค่สองพืชนะครับ ก็คือเบอร์รี่กับ tomato ก็คืออันนี้มันส่งในส่วนของพืชผักนะครับ อันนี้มันเป็นในส่วนของเบอร์รี่นะครับ แล้วก็ fruit สองอย่าง เพราะมัน cooldown อยู่สามอันก็คือหนามผลไม้ที่เป็นหนาม แล้วก็พืชผัก แล้วก็เบอร์รี่ แล้วก็เป็นผลไม้นะครับ ประมาณนี้ สามสี่ อันนะครับ แนะนำให้ปลูกสองอันนี้ก็พอแล้วนะครับ เรื่อยๆ นี่พี่ก็ฟาร์มไข่ไว้ แต่แนะนำว่าน้องๆต้องมีตัวในการฟาร์ม เซตฟาร์ม พี่เดชตอนนี้ก็คือพี่ต้องทำเลเวลใหม่ทั้งหมดนะครับ ให้เป็นเวลร้อยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำทีละตัวนะครับ เพิ่มทีละตัวเลเวลอ่ะ เพิ่มทีละตัว ไอ้พวกนี้อ่ะมันมันไม่ cooldown แล้วไง มันไม่สามารถลบได้แล้ว เพราะแบบน้ำหนักของพี่มันอยู่ที่ห้าสิบแปดจุดเก้าแปดกิโลและและเกิดตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณห้าโลกว่านะครับ ไอ้ตัวนี้แต่เนี้ยสามตัวเนี้ยมัน cooldown ไง หนึ่งสองสามเอาอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ แต่เนี้ยถ้าพี่ปล่อยปล่อยช้างไปก็มันลดเหมือนกันนะครับ เพราะแบบมันแรกแรกเกิดอยู่ที่ สองกิโลนิดๆนะครับ สองจุดหนึ่ง อ่ะ มันก็จะทำจนกว่าไอ้เฟรนช์ฟรายของพี่เป็นสามกิโลอ่ะ น้ำหนัก cooldown อยู่ที่ประมาณยี่สิบได้เลยอ่ะ รอบนี้สัตว์เลี้ยงคือตกยับ คือมันสามารถทำให้สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ดกิโลนะ เป็นสามสิบเอ็ดกิโล คิดดูสามสิบเอ็ดกิโลโกงไม่โกงอ่ะ โคตรจะโกงอ่ะ cooldown อยู่ที่ประมาณยี่สิบอ่ะ เออ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดตามพี่ด้วยนะครับส่วนน้องๆคนไหนที่กดไลค์กดแชร์กดตามแล้วก็ขอบคุณกันมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อน See you tomorrow ครับ